มาครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านครับบรรจุยุเชื้อเพื่อชาติครับมื้อนี้ลุงโจสิมาขาย ขายไอ้ ไก่ครับนี่ครับไม้ละบาทครับพี่น้อง ขายหนาแฟตอีกครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยจะมีคนมาซื้อบ่พี่น้องเบิ้งเด้อ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าครับเดี๋ยวผมสิย่างไว้ถาลูกค้าครับผมจะขายไม้ละไม่ ไม้ละสิบบาทครับโอ้ไม้ละไม้ละบาทครับพี่น้องเนี่ย มันมีไก่มี ปีกไก่ นะครับพี่น้อง มีปีกไก่มีกึนนะครับแล้วก็อ่าบั้นท้ายไก่ครับพี่น้องคันเอิ้นสุภาพกับมันคนไทยก็เอิ้นเอิ้นตูดไก่เนาะอันนี้สร้างเงินดากไก่ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เอิ้นบั้นท้ายไก่พี่น้องมาพูดนะพูดนะมามามา มาพี่น้องพูดนะ โอ้ไฟแห้งครับมานะครับไม่ไม่ระบาดครับพี่น้องผมจะขายไม่ระบาดสิขายได้บ่ มาพี่น้อง นี่ครับขายล่อขายล่อครับพี่น้องตอนนี้อ่าหยุดเพื่อเพื่อชาติหยุดเชื้อเพื่อชาติยังพากันพักผ่อนอยู่ครับพี่น้องยังไม่ลงมาเดี๋ยวยังมาแรงมาอีกอยู่สิลงมาเดี๋ยวยางไว้พอดีครับไม่ระบาดมีคนมาซื้อบ่ โอ้มันพี่น้องนะเอา นะ นะเอาแค่นี้ก่อนโอ้ เราจะตัดต่อกันไปพอแล้วเปิดตัวก่อนพอแล้วพอก่อนเอาดีครับ
ตังคืนมาไม่ต้องกินแล้ว
นะ สุกแล้วสุกแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอา
ใช้ไม่ได้อะ
นะครับสุกแล้วขายไม่ระบาด
ไปเอาตังค์เอากระเป๋าให้
เออขายไม่ระบาดครับ มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้ย่างได้หกไม้เจ็ดไม้ให้จะเอาก็เอาครับเจ็ดไม้แปดไม้
ว่า
เออเอาไม้ระบาดครับ
ไม่
เอาไม้ระบาดผู้ใดจะเอาหยิบไปหยิบไปไม้หนึ่งบาทหนึ่งว่างมา
คนละสองไม้นะพี่จะเอา พี่เอาคนนี้ได้ไหม
โอ้ยอดแล้วนี่
ใช่ไหม
โอ้ โอ้มาทำพี่โอ้จะขาย
มันก็ปีกยังไม่สุกอีกเหรอ
ใช่หนู
อีกไม่ถึงแค่นี้แหละเจ้าอันนี้ก็เอาเอานี่ไปก่อนไม่เอาก็ต้องรอรออีกอ่ะจะเอาไหมไม่เอาก็ไม่เอาก็
อ้อมมางี้อ้อมมางี้ อ้อมมางี้อ้อมมางี้อ้อมมางี้
ไม่เอาอ่ะใครจะเอาใครจะเอาก่อนไหมไม้ละบาท
เอาปีก หนู หนูเอาปีก
พี่ก็งั้นพอไปก่อนไปไปรอก่อน
อ่ะปีกปีกสองอันปีก
ไปนั่งรอ
เอา
สอง
ไปนั่งรอก่อน
ขอปีกสองด้วย
หนูขอปีกหนึ่งครับผม
เพราะนี้ชอบไปนั่งคุณชอบขายแล้วกูโมโห
หนูเอาปีก
อยากได้ลูกค้าเลย
ปีกสอง
มาโอ้
หนูจะเอาแบบไม่ต้อง
มาโอ้มา
เออซอสหนูก็บอกถ้าปีกสอง
เพราะว่าเพราะว่า ปีกหนึ่งก็พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้สิบังกัน
ได้สองก็ได้
ก็กิน
กินแต่เปลือก
ได้ปะเนี่ย
อะไรอีก
มึงนะ นี่น้องอ่ะ
ได้จุดไฟเผาบ้านพี่
มึงนะ เนี่ย เนี่ยกินมึง นี่ครับพี่น้องมา
นี่หนู พี่พี่ก่อน
เราเริ่มมากินน้ำกันเด้อ
อ้าวหนูจะจุดแล้วนะ
ลูกค้าไว้ทีหลังลูกค้าเสียวปีก
เฮ้ยไฟพี่ลุกแล้ว
ลูกโจกินตูดตูดก้อนได้พี่น้อง
ไฟมันลุกแล้วพี่
อืมอ่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
อืม
เล่นหน่อยยัง
อืม
เล่นหยอกไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่น
ก็ตื่นแต่จะมาก็กินนี่หว่าเนาะ
สุดๆเลยครับพี่น้อง นะ
เราพูดไปว่า
นะ ย่างไปพร้อมแล้วกินไปน้ำ
ไม่เอาหนูจะเอาปีกไก่ปีกไก่อะไรกว่า
อืม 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 อืม
บอกว่าห้ามเอาปีก เดี๋ยวคุณบอก ไม่อยากเป็นคน
นะครับพี่น้อง มา
มีแต่คนรอปี
มาไปรอบตีกรอบเด้อ ลุงโจ้สวยกันนี่ก่อนบรรทายมันก่อน
เออเบิ่งเบิ่งทายไปก่อน
อ่ะนี่ อ่ะอ่ะอ่ะนี่ โอ้พ่อโอ้พอก่อน ปิดก่อน สบายใจนะ มาอย่างพร้อมกินมันต้องเขาว่า เอายังนี่
เอาแล้ว
เอาดิ มาพี่น้อง
อยู่ อยู่เฮ็ดหยัง
เมื่อกี้เมื่อกี้ขายขายแล้วครับไม้ละบาทอิ่มแล้วเล็กน้อยไล่นี้เราหัน <laughs> วันนี้พูดจะกินต่อไม้ละบาทครับพี่น้องขายหน้าแฟต ยุคโควิดบ่ต้องกินหลายกิน ไม้ละบาทเอ้ยไม้ละบาทมา นี่ครับขึ้นขึ้นเมื่อกี้คุณก็ขึ้นกันเดือนแล้วนี่พี่น้องย่างมาน้ำกินมาน้ำเมื่อกี้ใหม่พี่น้องมีคนย่างมีคนพริกให้ อืมอืม อืมรสจัด เอาไปครับเดี๋ยวที่หั่นหมูพี่น้อง อ๋อจะใหม่ อ๋อ มาแล้วพี่น้อง นี่เมื่อกี้มีดากไก่เนี่ย โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ยเอา นี่เด้อครับตูดไก่บรรทายไก่หน่อยนะ มาเลยพี่น้อง อืม อืม ซิมยางหลานพี่น้องซิมยางหลานยางละคำ นี่นี่สันข้อพี่น้อง สันข้อ อืมพี่น้อง นี่ครับ น่ากินพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมานี่มากินข้าวแลงกันเด้อมา เฮ้ยนี่ มา อืมอ่ะ อ่ะ น้องมือเลย นะ ขอทาน ทำไรอะไรวะ มีปีกครับพี่น้อง ปีก น้องแซ่บครับแซ่บแห้ง ดูนะ น้ำจิ้มครับ เดี๋ยวเป็ดจะแซ่บ มา ใหม่ ย่างพร้อมกินน้ำพี่น้อง นะแซ่บแซ่บ แซ่บครับพี่น้องมา
หัวย่างหมูเนี่ยต้อง เปิดร้าน เปิดร้านเลย
อ๋อ ตายมึงอ่ะ
เออ
มาครับพี่น้อง
เพิ่งออกรางวัลที่ห้า
กินกิน มาเด้อ มามากินกัน แซ่บครับพี่น้อง โอ้ มันหอนมันหอนมันหอนอย่ากลับมันหอนแห้งหอนแห้ง อย่า มันหอนเท่าเด้ จะมาบอกหอนหอนเท่า เอาอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้เดี๋ยวมันตีกันน้อง เดี๋ยวมันยังกันมันระบาดเลย
เอาไม่ระบาดไม่ระบาดเอาเอาเอามาดิ
อ๋อมันระบาดอีกครับแล้วเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้มันละห้าบาทครับคือราคา นะ นี่พี่น้องบ้านท้ายไก่ เดินสุภาพเนี่ยกับบ้านท้ายไก่พี่น้อง อีสานเอิ้นตากไก่
หูขี้
โอ้ยผมกินเมื่อ <laughs> นาเกลียดบ่พี่น้องโทษเด้อมีกี่เสียงแสกมากครับ นะตูดไก่ครับ ครับ กินน้ำแซ่บครับพี่น้อง
อิหร่าน
อืม มาพี่น้อง แซ่บแห้ง อืม ต้องหวยน้ำเพียบน้องรุ่นหวยนะวันที่หนึ่ง กินเหล้ารุ่นหวยครับ นั่น
ห้าสาม
พี่น้องพี่ อืม อ่ะ ทำไม ข้างล่างบ่
หกห้าสาม
สามหน้าสามหน้า
เอาพี่น้องนะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องแซ่บจุ๊มไหม ฝากด้วยครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคลิปต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีหยังมาเฮ็ดให้ม่วนๆครับพี่น้องนะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ